สวัสดีครับ ผมโทนะครับจาก Subaru Signature Car ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำระบบ PIN Code กันนะครับ ระบบ PIN Code เนี่ยมีประโยชน์ต่อสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะไปเล่นกีฬาทางน้ำหรือว่าไม่สะดวกที่จะพกกุญแจไป ตรงจุดนี้จะทำให้ลูกค้าสามารถเก็บกุญแจไว้ในรถได้ โดยที่รถก็สามารถล็อกได้ แล้วพอเวลาลูกค้าทำกิจกรรมเสร็จเล่น กีฬาเสร็จ เราก็สามารถมาปลดล็อกรถได้เลย โดยที่เราไม่ต้องกังวลว่ากุญแจจะหายนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะมา อธิบาย วิธีขั้นตอนการทำ PIN code ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือว่าเราต้องปิดประตูทุกบานก่อนนะครับ หลังจากปิดประตูครบทุกบานเรียบร้อยแล้ว ให้เดินมาที่ฝาท้ายนะครับ เป็นขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สองนี้เราจะเริ่มด้วยการที่ว่าเราจะกดที่ปุ่มล็อกรถนะครับ ปุ่มค้างไว้หนึ่งถึงจุดหนึ่งวิถึง หนึ่งจุดห้า วิ แล้วตามด้วยปุ่มที่ฝาท้ายนะครับ จนรอเสียงสัญญาณ พอได้ยินเสียงสัญญาณแล้วให้ลูกค้ากดปุ่ม ปลดล็อกรถนะครับ จะเป็นปุ่มกลางของรีโมท กดหนึ่งครั้งให้เสียงสัญญาณเงียบ แล้วตั้งรหัสได้เลย รหัสจะเป็น มีทั้งหมดห้ารหัสนะครับ กดได้หนึ่งถึงสิบ แต่ว่าผมจะสาธิตให้เป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับ เพื่อง่ายต่อการจำ ก็คือถ้าเกิดเราต้องการกดหนึ่งครั้งก็คือกดแค่หนึ่งครั้ง แล้วก็เสียงสัญญาณดังขึ้นมา ถ้าต้องการกดสองก็กดสองครั้งนะครับ แล้วก็กดหนึ่ง แล้วก็กดสองครับ กดหนึ่ง ครบห้า แล้วก็จะมีเสียงสัญญาณดังตีดตีดตีด เราก็จะกดรหัสไปเพื่อ confirm อีกครั้งหนึ่ง กดเหมือนเดิมเลยนะครับ พอใส่รหัสเรียบร้อย รถก็จะล็อก แล้วเราจะมาต่อที่ขั้นตอนที่สามกัน ก็คือการตัดสัญญาณกุญแจ เชิญที่ด้านหน้ารถครับ เปิดประตูฝั่งคนขับออกมา แล้วกดปุ่มที่ด้านข้างเสานะครับ จะมีปุ่มอยู่ให้กดเข้าไป พร้อมกับกดปุ่มล็อกรถ ที่ด้านข้างแผงประตูครับ พอเรากดเรียบร้อยแล้ว ให้เรามาตัดสัญญาณกุญแจ โดยการกดปุ่มล็อกรถ พร้อมกับปุ่มเปิดฝาท้าย กดพร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็รอเสียงสัญญาณปี๊บยาวๆออกมา อ่ะอันนี้คือเรียบร้อยแล้วเราตัดสัญญาณกุญแจเรียบร้อยแล้วครับแล้วเราก็จะเอากุญแจใส่เข้าไปในรถ เพื่อทดลองดูว่า PIN code จะใช้งานยังไงต่อไป แล้วก็การล็อกรถครั้งแรกเราต้องปิดแบบแมนนวลนะครับดึงฝ่ามือจับออกมาอย่างนี้แล้วก็ปิดประตูไป รถก็จะล็อกนะครับเปิดไม่ได้แล้ว ลองมาใส่รหัสดูครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับเราลองเปิดรถดู สิ่งที่สำคัญคือลูกค้าต้องจำรหัสให้ได้ อันนี้คือที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือว่า ลูกค้าจะต้องแบบ ใช้งานรถแล้ว ตอนนี้สัญญาณกุญแจยังตัดอยู่เรามาเชื่อมต่อสัญญาณกุญแจกันครับ หยิบกุญแจขึ้นมาทำเหมือนเดิมกับขั้นตอนที่ตัดสัญญาณเลย ก็จะคือกดปุ่มนี้ด้านข้างที่เสา ตามด้วยปุ่มล็อกรถที่แผงประตูครับ แล้วก็กดสองปุ่มปุ่มล็อกรถพร้อมปุ่มฝาท้ายพร้อมๆกัน รอเสียงสัญญาณแต่คราวนี้จะเป็นสัญญาณสั้นๆ คราวนี้เราลองดูครับว่ารถเราสามารถใช้งานได้ตามปกติหรือยัง เรียบร้อยครับ นี่ก็คือวิธีการใช้ PIN code แบบง่ายๆ ถ้ายังไงวันนี้ขอจบเรื่อง PIN code แต่เพียงเท่านี้ ถ้าวันไหนผมมีข้อมูลดีๆจะมาแนะนำให้อีก สำหรับผู้ที่สนใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ยังไงก็สามารถติดตามข้อมูลดีๆได้ที่แฟนเพจ Subaru Signature Car นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ